ชมเองนักเลงพอค่ะ เตือนนะคะ YG เนี่ยมีของดีค่ะ ให้รีบปล่อยออกมาซะ ล่าสุดนะคะ คุณซินค่ะ ซึ่งเป็นอดีต Creative Director ของทาง YG นะคะ มีการโพสต์ค่ะ ลงใน Instagram ของเขานะคะ ชมน้องลิซ่ามากๆเลยค่ะ เขานะคะพูดถึงค่ะ น้องลิซ่าแล้วก็ Mark NCT นะคะ โดยบอกค่ะว่า YG เนี่ยมีของดีมูลค่าสูงนะคะ นั่นก็คือน้องลิซ่านั่นเองค่ะ เรียกว่านะคะ เธอค่ะมีมูลค่าสูงนับ 10 ล้านล้านวอนเลยนะคะ เปรียบเหมือน YG ค่ะ ถูกลอตเตอรี่แล้วแต่ยังไม่ยอมไปขึ้นเงินนะคะ ก็ล่าสุดค่ะมีการมาโพสต์นะคะ แอดขอเอามาแปลเลยค่ะ บอกว่าเห็นได้ชัดนะคะว่าลิซ่าค่ะเป็นไอดอลที่ดีที่สุดนะคะของศิลปินรุ่นนี้เท่าที่วงการบันเทิงนะคะสามารถผลิตได้ค่ะ เธอเป็นแบบที่โปรดิวเซอร์ทุกคนเนี่ยต่างฝันถึงเลยนะคะ ทั้งพรสวรรค์ค่ะ ความเป็นมืออาชีพรวมถึงเสน่ห์และก็ความพยายามค่ะ บวกกับภาพลักษณ์ของเธอนะคะ สมบูรณ์แบบไปซะทุกด้านค่ะ ในฐานะเด็กฝึกนะคะ การประเมินรายเดือนสำหรับเธอเนี่ยไม่ใช่แค่การแข่งขันนะคะ แต่เป็นเหมือน solo stage ค่ะ ที่ไม่สามารถประเมินออกมานะคะ เป็นคะแนนได้ ทิ้งไว้ก็แต่ความประทับใจแล้วก็การเติบโตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ในกรุงโซลนะคะ ที่ห่างไกลมาจากครอบครัว มันช่างยอดเยี่ยมแล้วก็สวยงามเหลือเกินค่ะ เมื่อคุณมองไปนะคะ เขามีการชมที่ Mark NCT ด้วยนะคะ เขาบอกว่าคุณจะรู้สึกได้ถึงหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ แบบเดียวกันกับที่คุณรู้สึกนะคะ เมื่อมองไปที่ลิซ่า ท่าทางการเต้นที่ไม่อาจละสายตาผสมกลมกลืนไปกับคอนเซปต์บนเวทีได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ จนทำให้หลายๆครั้งเนี่ยอดไม่ได้นะที่จะมองไปที่พวกเขา แม้ว่ากล้องนั้นจะไม่ได้จับไปที่พวกเขาโดยตรงก็ตามค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่บนเวที พวกเขาก็ยังคงเปล่งประกายค่ะ นี่คือพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่นะคะ ที่มาพร้อมกับความพยายาม ถึงแม้ว่าลิซ่าค่ะจะมีผู้ติดตามเป็นอันดับที่1ของ K-POP นะ แต่ว่ามูลค่านั้นก็ยังไม่อาจเทียบเท่ากับคุณค่าในตัวเธอ เธอยังไม่ได้ออกอัลบั้มเดี่ยวด้วยซ้ำ มันจึงเหมือนกับว่า YG ถูกลอตเตอรี่แต่ยังไม่ได้ไปขึ้นรางวัลที่ธนาคาร เรียกได้ว่ามูลค่าของลิซ่าที่ YG ถือครองอยู่นั้นสูงถึง 10 ล้านล้านวอน ผมก็ได้แต่วาดฝันถึงอนาคตของ K-POP ไว้กับศิลปิน2คนนี้ แล้วก็คิดว่าวันนั้นเนี่ยจะมาถึงอย่างแน่นอน วันที่พวกเขาทั้งคู่อยู่บนเวทีซุปเปอร์โบว์ แล้วก็แฮชแท็กรสนิยมส่วนตัวนะ เป็นบันทึกลับเฉพาะอะแต่ตอนนี้ไม่เฉพาะแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ All K-pop นะคะ เอามาทำข่าวแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นความคิดเห็นโดยตรงนะคะของอดีต Creative Director ของ YG เองเลยนะ ที่พูดถึงน้องลิซ่านะคะ แล้วก็ Mark NCT ค่ะ อันนั้นนี่อยากจะเตือน YG ไกลๆหรือเปล่าคะว่าแหมถูกรางวัลที่1แล้วนะคะ ก็รีบไปขึ้นรางวัลสักทีนะคะ ผู้คนเขาก็รอชมผลงานของน้องอยู่นะ ก็เป็นความคิดเห็นนะคะ ต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นของคนเกาหลีนะคะ แล้วก็เป็นถึงอดีต Creative Director ของ YG นะ ออกมาโพสต์นะมาเขียนเองเลยนะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ แล้วคุณล่ะคะคิดเห็นยังไงนะคะ ก็ลงมาคอมเมนต์นะคะ ที่ใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า